มันปลายสุดท้ายพอที่เราจะนำธรรมะที่เราโสสุดโสเป็นโสตายสุดโต่งมานี่ มาออกเพื่อประกาศถึงคุณธรรมที่วิเศษของพระพุทธเจ้าพ่อเราครูเราศาสดาเรานี่ก็สมควรไม่ใช่เหรอ นั่น เราเป็นหนี้ธุลีติดฝ่าเท้าของพระองค์เท่านั้น แล้วพ่อเราจากระดับไหนล่ะ เวลาออกกันประชาระดับไหนพระองค์ต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วน นั่นขนาดบารมีนะสั่งสมมาสามสิบทัศ ของเรานี่สร้างบารมีเพียงสิบทัศนั่น จึงสลบสลายนับไม่ถ้วนปางตายก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันเรานี่ กว่าที่จะยังให้จิต เป็นปกติ พออยู่พอไปพอถูพอไถได้ พอได้เป็นครูเป็นบาของลูกของหลาน ด้วยความเมตตานี่